โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ อืม อร่อยจัง เราจะต้องตัดนะ ให้มันแตกกิ่งใหม่เนาะ ก่อนอื่นตัดเชือกออกก่อนเอ้ย เชือกที่เคยโยงเอาไว้ ไม่งั้นมันล้มออกมา ตัดค่ะ ตัดสั้นไปเลยตัดสั้นไปเลยโคตรปาก ไม่เกรงใจใครแล้ว เชือกออกก่อน เดี๋ยวมาพันไอ้นี่ยุ่งเลยทีเนี้ย พันเรื่อยแล้วยุ่งเลยนะ อืม โค่นป้า ตอนนี้หวังว่าจะตัดได้สัก โอ้ถึง10 ต้นนี้ ไปค่ะต้นต่อไป น้ำก็ท่วม ไม่ใช่เลยโอ้ย สำนักงานจริง นี่คือมะพร้าวน้ำหอมของเรานะคะ ต้น3 ปีกว่าแล้ว ได้แค่นี้เอง คาดว่า5 ปีคงได้ออกลูกให้กินอ่ะ นะ ได้แค่นี้เองละค่ะ นอกนั้นก็ฝรั่งดกๆนะ แต่มันเอาไว้ไม่ได้นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ไปดูละมุดดีกว่า อุ้ยมีแต่ป่าหน่อยนะคะ ยาฆ่าหญ้าเอาไม่ได้ ฉีดไม่ตายเพราะว่าฝนตกน้ำแช่อยู่ มันต้องใช้ เครื่องตัดหญ้ามาตัดอย่างเดียวเลย นี่ดูละมุดนะจ๊ะ อันนี้ละมุดอะไรไม่รู้อะ เพราะว่าตอนซื้อมาเขาไม่ได้บอกว่ากระสวยมาเลยแต่ว่ามันวางอยู่ข้างๆกระสวยมาเลยเพราะร้านนั้นเขาขายกระสวยมาเลย ลูกก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากระสวยนะแต่ลูกมันจะยาวเหมือนกระสวยเลยค่ะ ลูกรู้ว่าต้นมันเล็กอยู่ลูกมันไม่ใหญ่ก็ไม่รู้นะ ละมุดก็คือละมุดอ่ะก็หวานก็หวานนะคะ เนี่ย ลูกมันไม่ได้ใหญ่เท่ากระสวยไง ไม่รู้ละมุดอะไรเหมือนกันถ้ารอต้นโตกว่านี้ต้องดูว่า มันจะถ้ามันลูกใหญ่แสดงว่ากระสวย คือแม่ค้าเขาก็หยิบให้ปิดเฮ้ยอันนี้ยังไงเด็ดไปบ่มได้หรือยัง ผิวขาวอุ้ย ใกล้ละใกล้ละเห็นออกเขียวๆละ ใกล้แก่ละโอ้รอบนี้ออกดกนะออกดกนะคะ ก็ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆช่วงนี้จะเป็นฤดูปลูกข้าวนะบางเจ้าก็เก็บเกี่ยวแล้วบางเจ้าก็เพิ่งจะหว่านนะคะ นี่ ไส้แดงนี่ตัดไปหมดแล้วนะ ผมก็ซื้ออะ เหลือแต่ ไอ้กิมจู เดี๋ยวพาไปดูต้นส้มจ้ะ ต้นส้มที่ฉันปลูกเอาไว้ก่อนจะแวะไปดูส้มให้แวะมาดูไอ้นี่ก่อนสับปะรดฉันได้กินไปแล้ว2 หัวเนี่ยกำลังออกอีกแล้วเห็นไหม เห็นหัวไหมคะเนี่ยออกแล้วออกแล้ว โอ๊ยทำไมอันนี้มัน โค่นได้ยังไงอ่ะ เนี่ย พอความเริ่มโตแล้วมันจะโค่น หัวมันเล็กมากเลยปัตตเวียค่ะ เดี๋ยวเสียงอะไร ไม่ใช่เสียงแตนรังนั้นนะ โอ้เสียงปู พาไปดูปู ปูปู อ๋อแตนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวันนั้นฉันโดนตอด ฉันยังไม่หายเลยนะตุ่มแตน ตอดแกงฉันอะ ไปไหนแล้วเต้าปูน้อย มานี้เลย ปูนาเข้ารูไปแล้ว โอ้ยไม่เห็นเลย ปูนาปูนา เข้ารูไปแล้วค่ะ แครบอะแครบอะรู้จักไหมคะแครบ มันเข้ารูอะ ดิฉันเห็นแล้ว เพราะว่าตรงนี้เขาเกี่ยวไปแล้วเห็นไหมคะ เกี่ยวข้าวไปแล้ว ฉันจะพาไปดูอะไรนะเมื่อกี้ ว่าจะพาไปดูอะไรก็ลืมอ๋อต้นส้มที่ปลูกใหม่ใช่เลยนี่ไง มัน อยู่กับดงต้น หญ้าเนี่ย เลยมองไม่เห็นไม่ตายนะน้ำท่วมน้ำขังไม่ตายนะเพราะว่าเป็นต้นเสียบยอดใช่ไหม มันจะทนมากทนกว่ากิ่งตอนเนี่ยประสานก็เรียบร้อยละเนื้อประสานละ ไม่ตายนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดฝนก็คงโตอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ รากเขาแช่น้ำอยู่ เขาก็เลยโตได้เท่านี้เนาะ ก็ตอนนี้ตอนเย็นนะเดี๋ยว ขอตัวไปตัดกิ่งฝรั่งต่อก่อนเนาะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะเพื่อน ตัดได้เท่านี้เองนะเพื่อน วันนี้ประมาณ34-15ต้นหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนั้นแหละ คือเครื่องเลื่อยอ่ะมันร้อนนะคะแบตมันไม่ได้หมดแต่มันร้อนมันต้องพักแล้วค่อยมาตัดต่อวันละ10ต้น10ต้นอะไรเงี้ย นี่เห็นไหมเห็นลูกฝรั่งไหมคะ สุดยอด ดกมากไม่ใช่ดกธรรมดานะลูกใหญ่ด้วย เนี่ย ก็แบบอันไม่ได้ห่ออันห่อก็เน่า อันไม่ห่อก็เน่าโดนแมงวันทองเจาะหมดเลย มาปลูกช่วงแรกๆไม่มีแมงวันทองนะ พอหลังๆมาไม่รู้มันมาจากไหนมันบินมาจากไหนก็ไม่รู้ ดูดิ มันดกมากเลยนะคะ ดกทุกต้นแหละ ดูสิเน่าหมดเลยเน่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เน่าอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วดูลูกมันดิใหญ่มากเบลอเบล่าเลย นี่ ว้าย เห็นไหมเน่า ลูกก็ครึ่งโลครึ่งโลเลยนะ โอ้ แต่มันจืดนะมันไม่หวานนะคะมันจืด นี่ก็เน่าเห็นไหมเป็นจุดเน่า เนี่ยขนาดห่อนะเน่าโอ้ยถุงแตกอะ ลูกนี้ถุงแตกเลย ลูกละครึ่งโลครึ่งโลเลยอะ ลูกละโลเคยมีไหมมีอยู่นะเคยเห็นอยู่ กลัวแตนต่อจัง เนี่ยถามว่าทำไมไม่เก็บไปแจกเขาอ๋อเลาะไล่แจกไป เยอะแล้วค่ะไล่แจกไปเยอะละ แจกไป2 รอบละตอนนี้ไม่เก็บให้ไม่ไหวแล้วค่ะทั้งโดนแตนตอด ก็เสี่ยงชีวิตงูก็เยอะป่าก็รกนะคะก็เลยเพราะ ถามว่าทำไมไม่ให้เขามาเก็บ ให้คนอื่นมาเก็บในสวนไม่ได้ค่ะเพราะว่าวางท่อไว้เขาจะเหยียบท่อแตกหมดแล้วพอเรามาไล่ป่าเนี่ยมันป่าเหนื่อยนะคะเราไม่รู้ว่ามันรั่วจุดไหนบ้างเพราะที่นี่มันใช้น้ำประปาต่อมาใช่ไหมแล้วเวลาเฮ้ย ฉันเจออะไรเฮ้ย ฉันเจอมะพร้าวมันออกจันค่ะ จันแรกโคตรดีใจเลยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมะพร้าวออกจันตรงเนี้ย เนี่ย เฮ้ย3 ปี อุ้ย3 ปีครึ่งนะ3 ปีครึ่งโคตรดีใจเลย โอ้ย ฉันนึกว่ามันจะไม่ออก โอ้ยออกจันแล้วจ้า โอ้ย my god ฉันดีใจมากเลยอะ มันออกกี่ต้นนะ อุ้ย โอเค พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเลาะดู ก่อนว่า มันออกกี่ต้นเออฉันโคตรดีใจอะฉันนึกว่ามันจะรอ5-6 ปีนะตอนแรก อุ้ย คือ ฉันอาจจะใส่ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ย0060อะ มากเกินไปมันก็เลยทำให้ดอกออกเกลือไม่ได้ใส่นะใส่ตั้งแต่ตอน ปีแรกอะนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่เลยเพราะเกลือแพงค่ะแถวนี้เกลือแพงมาก โอ้ยฉันโคตรดีใจเลยมะพร้าวออกจัน <laughs> ฉันจะได้กินน้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้ว โอ้ยดีใจสุดขั้วเลย